ท่าเรือหนิงโป-โจวซาน มณฑลเจ้อเจียง ทางตะวันออกของจีน มีปริมาณการขนส่งสินค้าเกิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านตัน เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครองอันดับหนึ่งของโลกติดต่อกันเป็นปีที่ สิบสี่ ปริมาณการขนส่งตู้สินค้าของท่าเรือแตะ สามสิบสามจุดสามห้า ล้าน ที อี ยู ในปีที่แล้ว อยู่ในอันดับ สาม ของโลก จนถึงสิ้นปีที่ผ่านมา เส้นทางเดินเรือของท่าเรือนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สามร้อย เส้นทาง โดยเพิ่มเส้นทางระหว่างประเทศอีก สิบสาม เส้นทาง และท่าเรือมีเส้นทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ เส้นทางที่เชื่อมต่อประเทศตามแนวแถบและเส้นทางเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาบริการขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟและทะเลยังมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง โดยรองรับตู้สินค้ากว่า หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น ที อี ยู เป็นครั้งแรก เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบจากปีก่อนหน้า นอกจากนี้ท่าเรือยังรองรับการขนส่งด้วยเรือโรโรที่บรรทุกรถยนต์ สี่แสนหกหมื่น คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่ เมื่อเทียบกับปีก่อน ขณะที่การขนส่งถ่านหิน ก๊าซ แอล เอ็น จี และธัญพืช ผ่านทางท่าเรือก็ยังคงเติบโตได้ดี